ครับวันนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องของ
แอบสังกะสีไว้
คดี
ตามผมจักเท่าไหร่
อาญานะครับเรื่องของการลักขุดบิตคอยน์
แต่เพิ่นแอบสังกะสี
ก็เลยมาสอบถาม ผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่สิบสองนะครับตำบลเมืองเก่า
แสนมันพูดมันเป็น
ผันถามยายเบิ่งผันยายบ่ยายบ่ฮู้เรื่องแล้วยายเนาะ
บ่บ่ยายบ่ฮู้จักดอกดีเอามา
บ่ฮู้จักบิตคงบิตคอยน์หยังเนาะ
บ่
อยู่ใกล้ๆเด้อยาย
ยายก็อยู่นี่ล่ะนี่ยายยายยาย
นั่นแล้วล่ะ จะว่าเขาติดป้ายแล้วเนาะ
เด้
ยังบ่ฮู้เรื่องของเขาอยู่บ่เออ
โอ้
โอ้แสดงว่าเขาเขาปิดข่าวอยู่ยายก็บ่ฮู้นะครับคนในชุมชนก็บ่ฮู้จัก ครับผู้ใหญ่สวัสดีครับผมผู้ใหญ่มาแล้วครับครับอ่ะเดี๋ยวจะสอบถามผู้ใหญ่ต่อนะครับเนาะ ครับครับเรื่องราวเป็นจังได
อ่า <coughs> นี่คือ สถานที่หมู่สิบสองนะครับหมู่สิบสองบ้านเลขที่เท่าไหร่นั่น
เจ็ด เจ็ดสิบสาม
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามนะครับตรงนี้บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามแล้ว ตรงนี้เป็นที่ขุดบิตคอยน์นะครับได้ข่าวว่า
เป็นคนเก๊ก
เป็นทางจีนทางอะไรมาทำไว้แล้วก็ใช้แรงงานไทยดูแลนะครับ อันนี้นะครับ
ถามคนเฝ้าเขาเขาก็ว่าเป็นคน
ดูครับเสาไฟฟ้าสามเฟสใหญ่เลยนะครับเนี่ยสามเฟสใหญ่ลงไปนู่นลงไปนู่นนะครับ แล้วก็ <coughs> เข้าไป ลอดลอดเข้าไปที่ขุดบิตคอยน์นะครับลอดเข้าไปหมายความว่า ตามพื้นนะครับขุดบิตคอยน์ <coughs> ตอนนี้เราเข้าไม่ได้นะครับว่าอายัดไว้นะครับอายัดทรัพย์สินแต่ว่าเรามาดูภายนอก อันนี้ <coughs> บ้านกุดกว้างนะครับบ้านกุดกว้าง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ด้านนู้นคือ ระวังรถนะด้านนู้นคือถนนมิตรภาพนะครับ ห่างประมาณสักร้อยร้อยกว่าเมตรนะครับร้อย ที่ ที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่า ไฟฟ้าสงสัยนะครับว่าสองปีแล้วเนี่ยทำไมใช้ไฟเยอะใช้ไฟเยอะ อันที่จริงไม่น่าจะถึงสองปีนะครับเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าเพราะว่าการไฟฟ้ามี มีเทคโนโลยีที่ตรวจสอบได้ว่าไฟฟ้าเนี่ยมันลงที่ไหนมันใช้ที่ไหนมากนะครับไฟฟ้าสงสัยว่า ทำไม ใช้ไฟเยอะก็เลยมาสงสัยมาดูนะครับก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นว่ามันคืออะไรทำไมใช้ไฟเยอะนะครับ การใช้ไฟเยอะเนี่ย นะครับ สามเฟสนะครับลงที่นี่หมด ถามถามผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านว่าจักเขาเห็นที่อย่างนี้ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นที่ให้เช่า เห็นไหม
แมนครับ
มันเป็นที่ให้เช่าคนเช่าก็ต้องสามารถที่จะปรับปรุงตรวจสอบได้เพราะว่าถ้าถ้าเป็นที่แบบ ไอ้มันเป็นอาคารเก่าอยู่แล้วมั้ง
เป็นอาคารเก่าครับ
มีอาคารเก่าอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นที่โล่งธรรมดาเนี่ย ก็สามารถที่จะ
ที่จะรู้ที่จะทราบ
ที่จะรู้เพราะว่า
ว่าเขาเป็นงานอะไร
อบตก็ต้องอนุญาตให้ก่อสร้างใช่ไหม ว่าก่อสร้างอาคารอะไรนะอันนี้แบบเขาใช้วิธีการเช่ามีอาคารเก่าอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้ชาวบ้านแบบ ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่รู้นะครับ
รั้วก็สูง
แต่ว่าสงสัยอยู่ สงสัยว่า
รั้วก็สูง
รั้วก็สูงนะครับ สังกะสีสูงๆเนี่ยน่าสงสัยมาก
ไม่มีคนเป็นขั้น
ครับ เพราะว่าการขุดบิตคอยน์เนี่ยมันจะเงียบมากนะข้างในจะเป็นการทำงานของเขาไป
เสาแรง
เราก็ไม่รู้ว่า
ไง
มันคืออะไรนะครับ อันนี้คือ การขุดบิตคอยน์ที่ตำบลเมืองเก่านะครับ บ้านกุดกว้างอำเภอเมืองขอนแก่นที่หนึ่งนะครับ ยังมีอีกที่หนึ่งเราจะตามไปดูว่า อันนั้นน่ะลักลอบ อันนี้ลักลอบวะเนี่ย
หลักเราใส่ไฟ
อ่านั่นแหละครับ
ไฟ
ลักลอบใช้ไฟนะครับ ทำให้รัฐเสีย เสียโอกาสนะครับ
เก็บของ
หมอหมอน้อยตั้งอยู่นี่ ไปว่ามันมีอีกก็สิลักเข้าไปมันเป็นสายสายมีนไง
เขาวางสั่นวาง
มาขุดครับ
แต่ว่าก็สงสัยเลยก็สงสัยว่า หายมุดลงไปเนี่ย
ผมมายังดีว่าผม
มัน ทำอะไรเนี่ยสามเฟสนะครับ ไฟสามเฟสอย่างไร
ไปลวด ไปลวดเขาอยู่
เออ นะครับ แต่ว่าที่นี่ถูกอายัดแล้วครับ
ได้ยินแต่ว่าเขาว่า เป็นในวันที่สอง
วันที่สอง
เพราะว่า